สวัสดีครับใน EP ที่ 7 เราจะมาต่อในเรื่องของ โอห์มิเตอร์ โดย ลักษณะของโอห์มิเตอร์องค์ประกอบนะครับ วงจรภายในจะประกอบไปด้วยหลักๆก็คือ 1 มีแรงจ่าย 2 นะครับมีความต้านทาน 3 มีแรงดัน 4 มีกระแส ลักษณะองค์ประกอบพวกนี้นะครับก็เป็นหลักการของ ที่เราเคยเรียนมาที่เราคุ้นก็คือเรื่องของกฎของโอห์ม ดังนั้นค่าความต้านทานก็ใช้หลักการเดียวกันกับกฎของโอห์มที่พวกเราเรียนมาโดยมีองค์ประกอบตามที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้ ซึ่งพิสัยการวัดความต้านทานจะอยู่ฝั่งด้านล่าง นะครับ ด้านล่างฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมีตั้งแต่คูณ1คูณ10คูณ100คูณ 1K คูณ 10K หรือมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบพิสัยการวัด หรือการขยายพิสัยการวัดจะมีสูงมีมากก็แล้วแต่รุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ หลักการของโอห์มิเตอร์แล้วก็ลักษณะของวงจรภายใน จุดประสงค์ในบทที่ 2 เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการคำนวณแล้วก็ออกแบบโอห์มิเตอร์นะครับ โอห์มิเตอร์ นะครับ เป็นหน่วยของ เป็นเครื่องวัดความต้านทานนะครับซึ่งมีหน่วยเป็นโอห์ม ตามชื่อของคนที่คิดค้นนะครับ ในส่วนของ การออกแบบโอห์มิเตอร์ก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบวงจรนะครับ ส่วนวงจรที่นิยมนำมาออกแบบ ที่ใช้ในมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกจะเป็นลักษณะของวงจรโอห์มิเตอร์แบบ อันดับ หรือที่เราคุ้นก็คือแบบ อนุกรม ซึ่งลักษณะวงจรภายในก็จะประกอบไปด้วย 1 นะครับแรงจ่าย นะครับ 2 ตัว panel หรือเข็มแสดงค่าปริมาณการวัด แล้วก็จะมีตัวต้านทานปรับ 0 โอห์ม ซึ่งจะใช้ร่วมกันก็คือ R S แล้วก็ R adjust ถัดมา RX เป็นตัวต้านทานที่เราทำการวัดค่า ส่วน ขั้ว X และก็ขั้ว Y ถ้าเป็นตัวจริงนะครับในมัลติมิเตอร์ที่เป็นโอห์มิเตอร์ในเครื่องมือวัดแบบอนาล็อก จุด X จะเป็นสายสีดำซึ่งจะให้ไฟบวกออกมานะครับ ส่วนจุด Y จะเป็นสายสีแดงซึ่งจะเป็นศักย์ของไฟที่ออกมาจะเป็นไฟศักย์ลบ ซึ่งหลักๆวงจรภายในก็จะคร่าวๆประมาณนี้ ส่วน VS แหล่งจ่ายตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะใช้แบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นขนาด 1.5 โวลต์ 2 ตัวอนุกรมกันเป็น 3 โวลต์ หรือสูงกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละบริษัทนะครับที่ทำการผลิตออกมา ลักษณะหน้าปัดของตัวโอห์มมิเตอร์ โอห์มมิเตอร์นะครับจะแตกต่างจากโวลต์มิเตอร์หรือแอมมิเตอร์ ที่เราเรียนมา ถ้ากรณีนะครับกรณีเป็นโวลต์มิเตอร์หรือเป็นแอมมิเตอร์ค่าแรงดันต่ำสุด ของ นะครับแรงดันหรือกระแสจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือ ในส่วนของโอห์มมิเตอร์มันจะตรงข้ามกัน ค่าความต้านทานต่ำสุดจะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ หรือที่เรานิยมเรียกว่า zero ohm เวลาเราจะใช้งานก่อนที่เราจะทำการ ใช้เราจะต้องมีการปรับ calibrate หรือเราเรียกว่าปรับ zero ohm ทุกครั้งเสมอกรณีเครื่องมือวัดแบบอนาล็อกนะครับ ส่วนในกรณีเครื่องมือวัดแบบดิจิตอลบางทีบริษัทเขาออกแบบระบบภายใน ซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับจะทำการปรับ zero ohm ให้โดยอัตโนมัติมาเรียบร้อยแล้ว ลักษณะวิเคราะห์จากวงจรในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ เราจะสามารถวิเคราะห์ นะครับคุณสมบัติของโอห์มมิเตอร์ได้โดยการวิเคราะห์อยู่ 2 แบบ แบบแรกจะเป็นการวิเคราะห์กรณีปรับ zero ohm โดยความสัมพันธ์ของค่าแรงดันและก็กระแสปรับ zero ohm สามารถอธิบายได้ดังสมการที่ 2.25 IFS เท่ากับ VS ส่วนด้วย R adjust บวก RS บวก RM เมื่อ ความต้านทาน RX ต่อเข้าที่ X และ Y ค่ากระแสที่ไหลในวงจรจะเปลี่ยนไป เราเลยทำการพิจารณา ภายในใหม่จะเป็นหาค่ากระแส IO ซึ่งเป็นค่ากระแสที่ไหลภายในวงจรเมื่อเราทำการต่อตัวต้านทานเข้าไปทำให้สมการเปลี่ยนไป ความต้านทานรวมภายในก็จะรวมเอา RX เข้าไปทำให้สมการ 2.25 เปลี่ยนไป ก็จะได้เป็น IO เท่ากับ VS ส่วน R adjust บวกกับ RS บวก RM และบวกกับ RX จากนั้นเราสามารถหาอัตราส่วนของกระแสไฟฟ้าขนาดเป็นโอห์มมิเตอร์ได้ โดยพิจารณากระแส IO กับค่ากระแสเต็มสเกลก็คือ IFS จากสมการที่ 2.26 และก็สมการที่ 2.25 จะได้ IO ส่วน IFS เท่ากับ VS ส่วนด้วย R adjust บวก RS บวกกับ RM บวก RX ส่วนด้วย VS ส่วน R adjust บวก RS บวกกับ RM